สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
สวัส ดีค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีที่ฟาร์มจ้ะตอนนี้ประมาณสี่โมงเนาะค่ะเริ่มจะมืดแล้ว ช่วงนี้ยังอยู่ในหน้าหนาวของประเทศอังกฤษอยู่เนาะค่ะวันนี้วันที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเจ็ดจ้า เนาะพี่น้อง อุณหภูมิกำลังแบบว่า พอดีหมายถึงว่าไม่ได้หนาวมากนะก็หนาวอยู่นะจ๊ะพี่น้องคะประมาณห้าหกองศานี่แหละ
Look, Mummy.
ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบหนาๆอยู่มามาที่ฟาร์มหนาวอยู่แต่ไม่ได้หนาวมากๆเหมือนเหมือนที่
Look.
ที่ติดลบมันนะพี่น้องคะ เนาะ
Mom.
ช่วงเย็นมีโอกาสมาพาทุกคนมาฟาร์ม วันนี้ก็จะ มาช่วยพ่อไม้ตามที่ช่วยได้นั่นแหละจ้าพี่น้องคะ
Mummy, can we go
จ้าไป
in there?
ไปดิล่ะ
I wanna go.
ตอนนี้วัวก็เข้าคอกแล้วจ้ะวัวหมายถึงว่าวัวที่เลี้ยงข้างนอกเขาก็เอามาไว้ในข้างในหมดแล้วเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวก็จะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะไม่มีหญ้าให้ให้วัวกินน่ะนะพี่น้องคะ
Mm.
<laughs> ก็มาข้างมาไว้ข้างใน เนาะพี่น้อง จะเลี้ยงข้างในแกะก็เหมือนกันแกะที่ฟาร์มนี้จะเอามาไว้ข้างในรอคลอดแต่ว่าบางฟาร์มเขาก็เอาปล่อยข้างนอกนะ
Bye bye.
บางฟาร์มก็ปล่อยข้างนอกแต่ว่าฟาร์มนี้จะเลี้ยงข้างในจนกว่าที่จะ
Mummy, Mummy. My
จนกว่าที่จะไอ้คลอดเสร็จแล้วก็อากาศอุ่นขึ้นถึงจะให้ออกข้างนอกนะจ๊ะพี่น้อง
Shed might be shut.
อย่าไปไปดู
Gee.
กำลังจะมืดแล้ว ถ้าได้ทำงานต้องเปิดไฟนะนี่หันแกะได้ยินเสียงเราแล้วแสดงว่ามีคนจะมาให้อาหารแล้วคนก็จะว่าแบบนี้ให้อาหารเย็น
Gee.
เนาะ
Gee.
แกะแม่แกะแล้วนะจ๊ะนู่นอยู่ในนู่นแกะตั้ง ครรภ์
How do I turn the light on?
แม่ไม่รู้ว่าเปิดไฟตรงไหนเด้อไปไปหาดู แกะที่ตั้งครรภ์ที่จะรอคลอดนะนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
Gee.
โอ้ไม่ยังไม่มา ไปเราไปดูซิเปิดไฟตรงไหน นี่จ้าแกะเราปีนี้ก็จะประมาณเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสี่ร้อย เนาะไม่ได้ซื้อเพิ่มจ้ะ ประมาณสี่ร้อยมีแต่ลดลงเนาะจ้ะเพิ่นจะลดงานลงหน่อย พี่น้องสี่ร้อยแม่ แม่พันธุ์นะจ๊ะไมเคิลว่าสแกนก็โอเคอยู่เฉลี่ยก็จะเป็น เป็น ลูกแฝดสองนะจ๊ะแล้วก็จะมีท้อง หนึ่งท้องเดียวนะนะแล้วก็ท้องแฝดสามจ้ะ เฉลี่ยก็คือเยอะก็คือแฝดสองพี่น้อง ถ้ามาอยู่ในนี้มันก็จะอุ่นกว่า อุ่นกว่าข้างนอก แล้วแต่เนาะจ๊ะแล้วแต่ฟาร์มบางฟาร์มก็จะปล่อยข้างนอกแล้วก็รอคลอดข้างนอกแต่ว่าจะต้องคลอด แบบ แบบช่วงอากาศอุ่นขึ้นหน่อยนะแต่ว่าของฟาร์มเราคลอดประมาณปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนาคมนะจ๊ะต้นเดือนมีนาคมมันก็ยังหนาวอยู่ก็จะ ก็จะเอาคลอดข้างในแต่บางพันธุ์เนาะค่ะบางที่เขาก็จะคลอดข้างนอกก็จะประมาณเดือน เมษาถึงคลอดเนาะบางพันธุ์จะผสมพันธุ์ช้ากว่ากัน นี่ละจ้ะ ให้แต่หญ้าไหมเขาว่าพี่น้อง Yeah.
But that's run out now.
เฮ้อ
What did I
เอาน้อยแถมเมลี่เอาเยอะกว่านี้พอไม้ทำเร็วแล้ว professional สายทำฝั่งนี้กับเมลี่
Didn't do it right. You have to put ring up.
อ๋อ ไปอามาติละนี่บอกเมลี่เอาทางไหน
Like that way.
หมายถึงนี่สิ
Just a minute.
Yeah.
อ๋อเอา
I'm on the pillow. I I got the sheep. Yeah, I'm gonna need scissors. Need scissors.
พ่อเธอมีอยู่มั้ง
You need knife or scissors.
อันนี้ก็คือเป็นหญ้าแห้งที่เราทำในช่วงหน้าร้อนจ้ะที่เราอัดอัดกันที่ทรายถ่ายให้ดูจ้ะทำเป็นหญ้าแห้งไว้ให้เขากินตอนนี้แหละจ้ะนี่เด้เด็ดนี้มีอยู่
Mummy. Oh.
Don't pull them yet.
เอาโอ้ not yet.
Got two knots in it. Let's cut this knot, you can't get it out.
อืม
Can I pull this one?
A minute. Yeah, go on.
ดึงเลยบัดนี้เพราะว่า เชือกฟางที่เราอัดนะจ๊ะ อันนี้มันกี่เส้น How many ไหมคุณ
Four.
Four.
I'll go for a wee.
<laughs> อีกเส้นนี่แม่นี่อีกเส้นอันนี้เป็นคนมาดึงเอาแม่เป็นคนหาให้หนู ต้องดึงตรงตรง
No, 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 no.
ดึงตรงตรงมาแม่นวะลูกหนึ่งสองออกแล้วอันนี้ที่สามอันนี้ที่สี่อืม เต้นอย่างไหมนี่แกะรอกินอยู่เห็นไหมพวกนี้หิวเห็นไหมพวกนั้น พวกนั้นไอ้ได้กินแล้วก็เข้าแถวกัน แบบสวยงามเลยจ้ะเห็นไหมเห็นแต่ ข้างหลังเห็นว่าเนี่ยเรียงเป็นแถวแต่เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็จะเข้าแถวกันแบบนี้เป็นตะเบิงตะเบิงพี่น้อง ภาษากลางก็คือน่าดูน่าดู นี่เรามีโอกาสมาฟาร์มแล้วช่วงไม่ได้ไปทำงานแล้วก็จะ มาฟาร์มบ่อยๆจ้ะถ้าไม่ได้ไปทำงาน ค่ำแล้วจ้ะค่ำเร็วหน้าหนาว ปิดไฟกัน ไปพี่น้อง จะพาไปนู่นทีนี้ ไปหาวัว ส่วนวัวก็จะกินเป็นหญ้าหมักเลยจ้ะ หญ้าหมักหญ้าดองเลยเนาะก็ทำเอาเองจ้ะตอนที่หญ้าเยอะๆในฤดูร้อนนะจ้ะ ทำเป็นสต็อกไว้พี่น้องจ้ะ ที่เป็นก้อนๆ หอมเหมือนของดองเราเลยจ้ะ นี่ พ่อน้องมะลีกำลังไปเอามาเปิดอีก มาเปิดเพิ่ม หนุนสต็อก ข้างนอกที่เราทำไว้จะเยอะเลย ไม่ขึ้นว่าถ้าใส่ไม่ใส่ถุงมือเขาไม่ให้ใส่จับพี่น้องมันนั่นนั่น มันเหม็นติดมือ เพิ่นมีถุงมือพิเศษของเพิ่นจ้ะ เมรีเหม็นไหม การทำไซไซลิดเดี๋ยวน้องเมลีเขาเรียกหญ้าหมักหญ้าดองทรายก็ถ่ายไว้ให้ดูอยู่ปีที่แล้วจ้ะพี่น้องคะเขาก็ทำจากหญ้าสดนี่แหละเกี่ยวไว้สักหน่อย แล้วก็เอามาอัดจ้ะ แล้วก็อัดพลาสติกไว้ ก็เหมือนของหมักดองเลยจ้ะวัวชอบกิน Yeah. สำหรับคนชอบกินของหมักดองแล้วทรายนี่แหละหอมจ้ะ นี่ต้องหาไอ้ นั่นมัน ตะข่าย ดึงตะข่ายออก วัวเป็นวัวนมจ้ะแต่ว่าเป็นแบบว่าที่ยังไม่ได้รีดนมเขาก็จะเอามาฝากเลี้ยงนะจ๊ะ วัวตัวไหนที่รีดนมก็จะอยู่ใน ฟาร์มที่เขารีดนมหมดละจ้ะอันนี้วัวที่ยังไม่รีดนม เขาจะมาฝากเลี้ยงในช่วงฤดูหนาวจ้ะ นี่จ้ะอาหารวัวก็เสร็จแล้วจ้ะ อาหารวัวอาหารแกะเสร็จแล้วเราก็กลับไปทำอาหารเราเนาะเมลี <laughs> ทำอาหารเรากินอาหารเย็น อย่า เสร็จแล้ว กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะเมลีเนาะ อ่ะ ส่วนคอกนี้ก็จะเป็นคอกของแกะตัวผู้จ้ะ ช่วงนี้แกะตัวผู้ก็จะ พักเบรกจ้ะ เพราะว่าตัวเมียท้องหมดแล้ว ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงผสมพันธุ์นะจ๊ะ พันธุ์แต่ละพันธุ์ แล้วแต่เราจะเอาพันธุ์ไหนเนาะจ๊ะเนาะ ปีนี้มีสีดำไหม ปกติมีพันธุ์สีดำมาผสมด้วยเฮ้ยนั่นมีหัวดำตัวนั้น
Mommy, do you like the black?
Yeah ไปพี่น้องเสร็จแล้วงานก็กลับบ้านกันฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย